อยากช่วยค่ากะปิน้ำปลาชา อย่ากดข้ามโฆษณา 30 วินาทีนะคะ
รักแท้ชั่วนิรันดร์ตอนที่ 74ไม่เป็นไรเพคะ นี่คือของที่ข้าเก็บได้บนภูเขา หลัวซาน ไม่มีโอกาสได้คืนเจ้าสักที ขอพระทัยเพคะ เดี๋ยวก่อนข้าช่วยอะไม่เป็นไรเพคะ เหยียนจื้อ ซื่อจื้อ ท่านมาจากแดนไกลคงไม่รู้ว่า ประเพณีของชาวหนานเหลียงน่ะ มีแค่สามีภรรยากันเท่านั้นถึงจะติดกิ๊บให้กันได้นะ ท่านทำแบบนี้มันล้ำเส้นไปนะ ขอกิ๊บให้ข้าเถอะ อะไรกันชาวหนานเหลียงมีประเพณีส่งต่อกันด้วยหรือ แล้วท่านขอกิ๊บจากข้านี่ฐานะอะไรกัน <sighs> ขนบธรรมเนียมถูกปรับให้เข้ากับสภาพท้องถิ่น เดิมทีซื่อจื้อก็แค่หวังดี เป็นความผิดของหม่อมฉันเองที่พูดไม่ให้ชัดเจน ขอพระทัยซื่อจื้อที่เก็บ เอาไว้ให้กับหม่อมฉันนะเพคะ หม่อมฉันขอคืนนะ พี่สาว ช้างเล่ออยากจะไปชมดอกไม้ แล้วก็ผีเสื้อที่สวน ยี่หัว พี่สาวกับท่านพี่รองไปเก็บข้าหน่อยนะ หม่อมฉันคงต้องขอตัวก่อนนะเพคะฝ่าบาท เร็วเข้าเร็วเข้า มีแค่สามี เท่านั้นสินะอ้าเจ้าโกรธเหรอ เปล่านะเพคะ งั้นเจ้าออกไปข้างนอกวันนี้เพราะหลบหน้าข้างั้นเหรอ ทำไมถึงคิดแบบนั้นเพคะ เออ ก็เมื่อวานน่ะเปล่านะเพคะ ท่านพี่สาม เอ้า มาเล่นคนเดียวเหรอ เปล่าเพคะ พี่ชิงเกอร์กับพี่รองก็อยู่ด้วย ได้ยินมาว่าชิงเกอร์เป็นสาวที่งดงาม พอได้มาเจอวันนี้ มันคือความจริงสินะ ชมเกินไปแล้วเพคะ ช่วงนี้ที่ท่านพี่ไปที่จวนเว่ยบ่อยๆ ข้าคิดว่าท่านอยากได้ตำแหน่งฮ่องเต้เลยตัดสินใจ มีความสัมพันธ์กับเว่ยเทียนเสียอีก ที่แท้ก็ไม่ใช่ คำพูดนี้ดูซื่อตรง แต่มันเหมือนกำลังประชดประชัน หนึ่งคือเราหวังผล สองคือเราหลงในนารี ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ผิดทั้งนั้น เพราะข้าชอบชิงเกอร์เขายอมรับแล้ว แล้วที่เจ้าไปพบกับตระกูลจู้บ่อยๆล่ะ หรือว่าจะเป็นเพราะจู้ฉางเฉิง
มานิดนึงแต่ก็มานะ